เข้ามาเข้ามา ศูนย์แปดหนึ่งห้าศูนย์หกสี่ครับ เอาคนดูแค่นี้พอ <laughs> คือที่ผมถ้าให้สาคูมันจับสไนอ่ะจะเป็นที่ที่น่ากลัวเลยอ่ะ แต่บางตามันไม่มีสไนไงทุกคน บางตามันไม่มีสไนไงสาคูอ่ะ ของบางพูด พรุ่งนี้อุ้ยอุ้ยโดนยิง โอ้บาเลตน้องน้องเอ้ย สวยน้องสวยไอ้บอยวอ สวยน้องสวย นอนก่อนเลยกู ยังไม่เห็นกูเหรอ ไม่เห็นพี่เหรอ บาเลตจ๋าบาเลตจ๋า โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย มาเดี๋ยวชาร์จแล้วเดี๋ยวชาร์จแล้ว มาเฮ้ย ก็บอกแล้วนะว่าอย่าให้โกรธนะ ก็บอกไปแล้ว ทีมผมก็ไม่ได้มั่นใจเลยขนาดนั้นหรอกทีมผมอะ แต่คือ บังคับไม่สู้เราก็ต้องสู้ไงเข้าใจปะกว่าหนีจนไม่ได้สู้อะมันไม่ใช่เรื่องใช่ปะล่ะทุกคนที่เราต้องเบี่ยงนู่นเบี่ยงนี่จนไม่ได้สู้อะเราต้องแบบ ต้องสู้ ถ้าตายเราก็ต้องได้สู้อะเออเข้าใจบอกว่า ดีกว่าตายเปล่าง่ายๆเออ เล่นไม่ได้สู้จะเล่นทำไมอะใช่ปะล่ะ ต้องเล่นเลยได้สู้ ดูลีกบราซิลหัวคมๆทั้งนั้นใช่มันต่างกันลีกในประเทศไทยกับลีกบราซิลอะต่างกันมากครับทุกคน ไอ้บนบ้านมีตัวนี่หว่า เดี๋ยวน้องชายเก็บอันนี้ก่อน ดาวสอง โอ้โห ก็เยอะไป ก็เยอะไปน้องชายแม่งเยอะจัด อย่าวิ่งหมด ไม่ด่าเหรอวะยัดเข้ บ้านไม่หมด เหี้ยเพื่อนตกใจ สวยน้องคิงสวย เย้ เลเวล